ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอก่อนนะครับ ทุกท่านก็คงจะได้เรียนรู้ในเรื่องของเจ้าตัว อี เอส พี สามสิบสอง ตัวนี้กันไปแล้วใช่ไหมครับ อ่า ทุกท่านก็คงจะรู้แล้วครับว่า ขาแต่ละขาเนี่ยมันคืออะไรนะฮะ ครับผม สำหรับเจ้าตัว อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราจะเอาไปลองทดลองใช้เลยนะครับ โดยที่ใช้ทั้งอย่างนี้เลย เราก็จะไม่สามารถเสียบพินอะไรเข้าไปเพื่อใช้งานร่วมกับมันได้นะฮะ เพราะงั้นนะครับ เราต้องมีอุปกรณ์หนึ่งนะครับ เอามาช่วยในการ ต่อนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องบัดกรีนะครับ อุปกรณ์ที่ว่านั้นนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย นี่ นี่คือ breadboard นะครับ breadboard เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการใช้สำหรับต่อวงจรนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องใช้ตะกั่วบัดกรีเลยนะฮะ เพียงแค่เอาอุปกรณ์เนี่ยมาเสียบตามรูเล็กๆตรงนี้เนี่ยนะฮะ โอเคครับ สำหรับเจ้า breadboard เนี่ยนะฮะ เราก็จะเห็นว่ามันประกอบไปด้วยสองอย่างใช่ไหมครับ นั่นก็คือ นี่นะฮะ รางแรกเลยนะฮะ แถวแรกเนี่ย แถวนี้เนี่ยนะครับก็คือแถวที่ใช้จ่ายไฟนะครับ หรือจริงๆจะจ่ายอย่างอื่นก็ได้แหละครับ แต่ว่า ตัวนี้นะฮะก็จะทำมาตรฐานเอาไว้นะครับ ก็คือไฟขั้วบวกและไฟขั้วลบเนี่ยฮะ ให้ เราได้ใช้ต่อไฟเข้าไปตรงนี้ แล้วก็สามารถต่อไฟขั้วบวกกับขั้วลบจากตรงนี้ได้เลยนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะ มันก็จะมีลายดังนี้นะฮะ ลายเนี่ยคือการเชื่อมต่อมันนะครับว่า ถ้าสมมติว่าเราต่อตรงนี้ มันจะเชื่อมต่อไปถึงพินที่เท่าไหร่ มันเชื่อมต่อไปถึงพินไหนนั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนเลยนะครับ ตรงนี้นะคะก็เป็นแถวแถวยาวจะเห็นว่า มันมีเส้นสีน้ำเงินใช่ไหมฮะ เส้นสีน้ำเงินเนี่ยครับ ก็ จะเป็นเส้นที่ถึงกันนั่นเอง เส้นสีน้ำเงินเนี่ยไปถึงตรงไหนก็แปลว่า ภายในบอร์ดเนี่ยเส้นสีน้ำเงินเนี่ยก็จะไปถึงเส้นตรงนั้น จะไปถึงรูตรงนั้นนะเองครับ อย่างสีแดงนี่ก็เหมือนกันครับ ความหมายเดียวกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในดีกว่า นี่นะครับ การที่จะทำให้ถึงกันเนี่ยก็จะแปลก็แปลว่าโลหะเนี่ยมันถูกเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน เนี่ยจะเห็นว่ามันติดกันถูกไหมฮะ ตรงนี้ตามข้อต่อเนี่ยมันติดกัน ซึ่งเนี่ยนะฮะ ถ้าเราดูจากมุมนี้เราจะเห็นว่า มันมีเป็นชุดละห้าพิน ชุดห้าพิน ห้าพิน ห้าพิน ห้าพินนะฮะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันถูกเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน นี่นะฮะ ถูกเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน แสดงว่าถ้าเกิดเราต่อ ไฟลงตรงนี้ทั้งเส้นนี้นะฮะ ทั้งเส้นนี้นะฮะ เส้นทางด้านซ้ายเนี่ย ถ้าเราต่อไฟไปนะฮะ มันจะถึงกันทั้งหมดเลย ของเส้นทางด้านซ้ายนะ และเส้นทางด้านขวานะครับ ถ้าเกิดเราต่อไฟเข้าไปนะครับ เส้นทางด้านขวาก็จะถึงกันทั้งหมดทุกรูเลยนะฮะ ต่อไปนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีตรงกลางอีกเนาะ ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นคนละลายกันกับตรงนี้เลยนะฮะ นั่นก็คือตรงกลางนี้จะเป็นห้ารูนะครับ มีสองฝั่ง ฝั่งนี้และฝั่งนี้ ซึ่งฝั่งสองฝั่งนี้ไฟจะไม่เกี่ยวกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะฮะ มันจะถึงแค่ห้ารูเท่านั้นนะครับ สมมุติว่าเราเสียบที่ช่องที่หนึ่งตรงนี้เลยนะ แถวแรกนะฮะ มันก็จะถึงแค่ห้ารูตามแนวนี้นะฮะ ถ้าเราเสียบแถวที่สองก็จะถึงแค่ห้ารูตรงนี้นะฮะ ถ้าเราเสียบแถวที่หนึ่งของฝั่งนี้นะฮะ ก็จะถึงแค่ห้ารูฝั่งนี้ เสียบแถวที่สองนะฮะ ก็จะถึงแค่ห้ารูของแถวที่สองตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูโลหะของมันดีกว่า นี่นะฮะ โลหะของมันนะฮะ ก็จะมีแค่ตรงนี้ ก็จะมีแค่ห้ารูนะฮะ จะเห็นได้ว่ามีห้ารูตรงนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดเรามาดูข้างล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีถึงแค่ห้ารูเท่านั้น มันจะไม่ต่อลงมาแถวข้างล่าง แถวข้างล่าง แถวข้างล่างเงี้ย มันจะไม่มีต่อลงมาข้างล่างนะครับ ทำให้เวลาที่เราต่อไฟเข้าไปเนี่ย รูใดรูหนึ่งนะครับ ทั้งแถวเนี่ยนะฮะ ที่มีห้ารูเนี่ย ก็จะได้รับไฟเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ โอเค สำหรับเรื่องเบสบอร์ดเนี่ยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเค ถ้าเรารู้เรื่องเบสบอร์ดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองมาต่อเจ้าตัวนี้เข้ากับเบสบอร์ดดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองต่อกันดูนะฮะ ตัวนี้นะครับ เวลาที่เราต่อนะครับ เราจะต้องเล็งขาตรงนี้นะฮะ เล็งขาเข้ากับช่องให้พอดีตรงนี้ แล้วก็ลองดูนะฮะ อ่า ลองดูว่ามันตรงช่องหรือเปล่า นี่นะครับ ถ้าเกิดตรงช่องแล้วก็แค่กดลงไป แต่ว่าทุกคนคงจะสังเกตได้นะครับว่า นี่ ฝั่งนี้มันมีแค่ห้าช่องใช่ไหมครับ อ่า แต่ว่าตัว อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยมันใหญ่เกินไปนะครับ ที่จะต่อบอร์ดนี้ ทำให้ทางฝั่งนี้นะฮะ มันจะเหลือ pin แค่นี้เอง ของทางฝั่งนี้มันจะไม่มี pin ที่เราจะใช้ต่อออกมานะฮะ วิธีแก้เนี่ยครับ เราสามารถแก้ได้ง่ายๆเลยนะครับ นั่นก็คือการเพิ่มเบสบอร์ดออกมาอีกอันหนึ่งนั่นเองครับ การเพิ่มเบสบอร์ดเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายมากเลยนะครับ ทุกคนน่าจะเห็นตรงนี้นะฮะ เป็นฟันของมันนะฮะ ฟันนี้ที่ใช้ล็อกข้างๆ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นจะเป็นรอยบาก เนี่ยจะเป็นรอยบากนะฮะ วิธีการนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเอาตัวนี้นะฮะ เอาฟันกับรอยบากเนี่ยเอามาใส่ด้วยกัน ดันให้มันเข้ากันนะฮะ อ่า เท่านี้นะครับก็จะได้เบสบอร์ดที่เป็นอันเดียวแล้ว แล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นนั่นเอง โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้ตัว อี เอส พี สามสิบสอง ตัวนี้เนี่ยเอามาต่อคอมดู นี่นะฮะ ลองหารูที่เหมาะสมดูนะฮะ อย่างนี้ ถึงหรือเปล่าเอ่ย อ่า ถ้าถึงก็ กดลงไปเลย อ่า นี่นะฮะ ก็จะลงไปแล้ว ลงรูไปแล้ว โอเค นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ในเมื่อต่อลงเบสบอร์ดได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองมาต่อวงจรดูสักวงจรหนึ่งนะครับ เป็นวงจรอย่างง่ายเลยอันนี้ สิ่งที่เราต้องมีนะครับ ก็คือหนึ่งเลยนะฮะ LED สองครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ resistor นะครับ ใช้ สองร้อยยี่สิบ โอห์มแทน เอามาลดกระแสไฟเพื่อไม่ให้หลอดมันไหม้นะฮะ เพื่อไม่ให้หลอด LED ไหม้ โอเค วิธีการนะครับ วิธีการเนี่ยนะฮะ เราดูตรงนี้กันก่อน นี่นะฮะ LED เนี่ย มันจะมีขาสั้นกับขายาว ถูกต้องไหมครับ ขาสั้นกับขายาวเนี่ยนะครับ มันเอาไว้บ่งบอกนะครับ ถึงขาที่มีขั้วนะฮะ ก็คือขาข้างยาวเนี่ยนะฮะ ขายาวเนี่ย ก็คือขาขั้วบวก ขาสั้นก็คือขาขั้วลบนั่นเองครับ อ่า วิธีการนะฮะ ให้ทุกคนลองต่อตามดูนะ เดี๋ยวเราจะลองต่อขั้วบวก ลงไปที่ เส้นสีแดงนะครับ และต่อขั้วลบลงไปที่เส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ อ่า ลองต่อดูนะครับ เป็นอย่างนี้ ต่อลงไปแล้ว โอเคครับ หลังจากที่เราต่อ LED ไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะต่อตัวนี้เลย นั่นก็คือตัว R นั่นเอง ตัว R เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นตัวที่ใช้ลดกระแสไฟนะฮะ โดยที่วิธีการต่อนะครับ เราก็ต่อไปถึงตรงที่แถวขั้วบวกนะฮะ ซึ่งตัว R เนี่ย มัน มันไม่มีขั้วนะฮะ ขาไม่มีขั้ว เราจะต่อขั้วไหนก่อนก็ได้ เฮ้ย เราจะต่อข้างไหนก่อนก็ได้นั่นเอง อ่า หลังจากนั้นนะครับ ก็ขาข้างหนึ่งเนี่ยลงช่องปกติที่เป็น ห้า พินตรงนี้นะฮะ ช่อง ห้า พินตรงนี้ นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้สายนะฮะ สายเนี่ยนะฮะ ก็จะเรียกว่า jumper wire นะฮะ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้ นะครับ อ่า ซึ่งสายเนี่ยนะครับ ก็จะมีสีบอกอยู่นะ แต่ว่าในการใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ใช้งานตามสี เราก็ต้องจำนะครับว่าสายเส้นนั้นคืออะไร สายเส้นนั้นคือไฟอะไร ไฟขั้วบวก หรือไฟขั้วลบนะฮะ เราก็ต้องจำ โอเคครับ แต่ว่าในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะใช้สายเส้นนี้นะฮะ ซึ่งเป็นสีดำเนี่ย แทนด้วยขั้วลบนะครับ ขั้วลบเนี่ยนะครับ ก็จะมีอีกชื่อหนึ่งนะฮะ เราก็สามารถเรียกได้ว่ามันคือกราวนะฮะ ตรงนี้นะฮะ จะเห็นว่ามันมี จี เอ็น ดี เนี่ย จี เอ็น ดี นะฮะ ตรงนี้ ซึ่งก็คือกราวนะครับ ก็ถือว่าเป็นไฟขั้วลบนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เอาพิน jumper เนี่ย ต่อลงไป เสร็จแล้วนะครับ ก็มาต่อช่องขั้วลบตรงนี้นะฮะ ต่อลงไป โอเคครับ คราวนี้เราก็จะได้ ground แล้ว ต่อไปนะครับ เรายังเหลืออีกอันหนึ่งใช่ไหมครับ ก็คือขั้วบวกนั่นเอง ที่เรายังไม่ได้จ่ายไฟเข้าไปให้ LED วิธีการนะครับ ผมก็จะใช้สายเส้นนี้ ซึ่งเป็นสายสีแดงนะฮะ ซึ่งเป็นสายสีแดงนะ ผมก็จะต่อลงไป แถวเดียวกับตัว R นะฮะ โอ้ ต่อยากซะเหลือเกิน โอเคครับ ต่อลงไปที่แถวเดียวกับตัว R นะฮะ ทุกคนจะเห็นว่า มันมีห้าแถวนี้ใช่ไหมฮะ เนี่ยมันมีห้าจุดตรงนี้ ห้าพิน เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นแถวเดียวกับตัว R นะฮะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ อีกข้างหนึ่งนะฮะ อีกด้านหนึ่งของ jumper wire นะฮะ ผมก็จะต่อเข้าที่ ห้าโวลต์เนี่ยฮะ ห้าโวลต์นี่จะมี ห้าโวลต์จะมีตรงนี้นะฮะ เป็นเขียนว่า วี ห้า นะครับ วี ห้า ให้ทุกคนต่อเข้าไปที่ วี ห้า นี่นะฮะ เท่านี้แหละครับ วงจรอย่างง่ายนะฮะ ก็เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะฮะ เราก็จะมาทดสอบนะครับว่าวงจรนี้มันทำงานได้หรือเปล่า ถ้าเราเสียบ ถ้าเราเสียบ ยู เอส บี ไปแล้วเนี่ย ไฟที่ LED เนี่ย มันจะติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะฮะ เอาละครับ ผมจะเสียบแล้วนะ ยู เอส บี นี้มีไฟแล้วนะฮะ ผมเสียบกับคอมพิวเตอร์แล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวผมเสียบเลยแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม อ่า ไฟติดแล้วนะครับ นี่ เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นการจ่ายไฟ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะฮะ เนี่ยนะฮะ ไฟก็จะถูกจ่ายมาที่ ห้าโวลต์เนี่ยฮะ จาก ยู เอส บี เนี่ยนะ เข้ามาปุ๊บ จ่ายมาทาง ห้าโวลต์ หรือว่า วี ห้า ตรงนี้นะฮะ โอเคครับ ต่อมาทาง วี ห้า เราก็จะผ่านสายเส้นสีแดงนี้นะฮะ ลงมาที่ตรงนี้นะครับ เราก็จะผ่านตัว R นี่นะฮะ เพื่อลดกระแสไฟนะครับ หลังจากนั้นก็จะปล่อยกระแสไฟที่ลดแล้วเนี่ย มาทางขั้วบวกตรงนี้นะฮะ เข้ามาที่ขั้วบวกของ LED นั่นเอง แล้วก็ออกทางขาขั้วลบนะครับ ทางขาขั้วลบของ LED นะฮะ แล้วก็ไปที่เส้นสีดำนะฮะ ก็คือ ground นะฮะ ก็จะมาจบที่ ground แบบนี้นะครับ จะถือว่าครบวงจร การที่จะครบวงจรได้ต้องมีไฟอะไรบ้างครับ มีขั้วบวก และก็มีขั้วลบนะครับ ถ้าเกิดไม่มีขั้วบวก หรือว่าขั้วลบนะครับ ก็จะถือว่ามันไม่ครบวงจร อุปกรณ์เนี่ยก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี สามสิบสอง ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่แบตเตอรี่มันทำไม่ได้นะฮะ ก็คือควบคุมให้มันติดหรือดับนั่นเอง เพราะงั้นนะครับเราถึงจำเป็นต้องใช้ตัว อี เอส พี สามสิบสอง หรือว่าตัว controller เนี่ยฮะ ไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยมาใช้ควบคุมนั่นเองนะครับ โดยที่วิธีการนี้ง่ายมากเลยนะครับ วิธีการนี้ครับเราก็จะถอดตัวนี้ออกก่อน จะถอดไฟ ห้าโวลต์ที่เป็นแหล่งจ่ายให้กับตัว LED นี้ก่อนนะครับ อ่า เมื่อเราถอดออกแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้นะครับ เราจะมาเสียบที่ จี สี่ เมื่อถอดออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียบที่ จี สี่ นี่ จี สี่ นะครับ เสียบลงไปเลย โอเคครับ ทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่า จี สี่ นี่คืออะไร จี สี่ นี่คือขาควบคุมนะครับ คือขาที่สี่นั่นเอง เป็นพินที่สี่นั่นเองครับ อ่า เพราะงั้น ถ้าเกิดมันต้องควบคุมเนี่ย เราก็จำเป็นต้องเขียนโค้ดนะครับ เพื่อควบคุมนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเขียน อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูโค้ดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าโค้ดที่ใช้ควบคุมเนี่ย เพื่อให้ แอล อี ดี เนี่ยกระพริบเนี่ย มันใช้โค้ดแบบไหน มันมีวิธีการยังไงนั่นเองครับ เนี่ยนะฮะ อย่างที่เราเห็นนะครับ ในโค้ดเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นการควบคุมนะฮะ โดยเราจะควบคุม แอล อี ดี ถูกต้องไหมครับ เพราะงั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้โค้ดเนี่ยนะฮะ อัปโหลดลงไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันก่อนเลยนะครับ โค้ดเนี่ยนะครับ ข้างบนนะครับ บรรทัดแรกเนี่ยนะฮะ จะเขียนนะครับว่า จะเขียนเป็น define นะครับ define นี่คือการกำหนดตัวแปรนะครับ ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง อ่า ซึ่งตัวแปรนี้นะครับ จะชื่อว่า แอล อี ดี underscore pin นะครับ และกำหนดค่าของตัวแปรเป็น สี่ นะครับ ก็หมายถึงว่าเราจะควบคุมเนี่ย เราจะกำหนดให้ตัว L ตัวแปร แอล อี ดี pin เนี่ย เป็นเลข สี่ ก็คือมีค่าเท่ากับ สี่ นั่นเอง ต่อไปนะครับ การทำงานของ ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ถ้าเราจะเขียนตัวนี้นะฮะ ก็จะมี สอง การทำงานนะครับ ก็คือการทำงานของฟังก์ชัน setup แล้วก็ฟังก์ชัน loop นะครับ ที่เราต้องมีนะฮะ เนี่ยนะครับ setup เนี่ยครับ void setup เนี่ย ก็คือการ void setup เนี่ยนะครับ ก็คือการทำคำสั่งครั้งแรกเมื่อเปิดเครื่องนะครับ ทำแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ จนกว่าจะมีการ reset หรือว่าตัดไฟแล้วก็จ่ายไฟใหม่นะครับ ถึงจะกลับมาทำอีกรอบนึง และในส่วนต่อไปนะครับ ก็เป็นส่วนของ loop นะฮะ ในส่วนของ loop นี้นะฮะ ก็จะเป็นการทำซ้ำเรื่อยๆนั่นเองครับ ซึ่งเมื่อเราเปิดไปเรื่อยๆนะครับ การทำงานนะครับ ก็จะทำงานอยู่ใน loop ตรงนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันข้างในกันดีกว่านะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ เราดูกันที่ อ่า setup กันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมคุมไว้นะครับ ก็จะเป็นคำสั่ง pin mode นะครับ เราจะสังเกตว่า pin mode เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันข้างในนะฮะ เป็นพารามิเตอร์สองพารามิเตอร์นะครับสองพารามิเตอร์เนี่ยนะครับ ก็คือตัว แอล อี ดี pin ที่เราต้องกำหนดนะฮะ ก็คือ แอล อี ดี pin นะครับ แล้วก็กำหนดค่าให้ pin นะครับว่า pin เนี่ยจะให้ทำงานเป็นอะไร จะเป็น output หรือ input นะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ โดยที่ใส่เป็นตัวใหญ่นะฮะ ตัวนี้นะครับผมก็จะใส่เป็น output แล้วกันนะครับ เพื่อที่เราจะได้ควบคุม แอล อี ดี ได้นะฮะ ที่ pin ที่สี่นั่นเอง ในส่วนคำสั่งต่อไปนะครับ ก็จะเป็นส่วนของคำสั่งใน loop นะฮะ เนี่ยนะครับที่ผมคุมไว้นะครับก็คือ Digital Write นะฮะ ข้างในจะมีพารามิเตอร์อยู่ด้วยกันนะฮะสองพารามิเตอร์นั่นเองนะครับ โดยที่คำสั่ง Digital Write เนี่ย ก็จะ ใช้ pin นะฮะกำหนด pin โดยที่กำหนดให้ LED pin เนี่ยคือ pin ที่ สี่ ถูกต้องไหมครับ คำสั่งก็คือให้เป็น high นั่นเองครับ ก็เป็นคำสั่งเซตให้เป็น high นะครับ ซึ่ง high กับ low นี่แตกต่างกันยังไง ในดิจิตอลนะครับ ก็จะมีค่าอยู่ด้วยกัน สอง ค่า นั่นก็คือ ศูนย์ และ หนึ่ง นะฮะ โดยที่ high เนี่ยก็จะแทนด้วย หนึ่ง low จะแทนด้วย ศูนย์ นั่นเองครับ ก็หมายความว่าใน Digital Write เนี่ย คำสั่ง Digital Write นะครับ ก็จะสั่งให้ LED pin ซึ่งเป็น pin ที่ สี่ นะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง นั่นเอง หนึ่ง คืออะไร หนึ่ง คือจ่ายไฟนั่นเองครับ low ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ คืออะไร ศูนย์ ก็คือไม่จ่ายไฟนั่นเองครับ งั้นก็แปลว่าคำสั่งนี้นะครับ ก็จะหมายถึงสั่งให้ pin ที่ สี่ เนี่ยจ่ายไฟออกไปนะครับ คำสั่งถัดไปนะครับ ก็คือคำสั่ง delay นะฮะ ตัวนี้ delay ก็คือการหน่วงค่านั่นเองครับ โดยที่ค่าข้างในวงเล็บเนี่ยเราจะกำหนดเป็น millisec นั่นเองครับ millisec เนี่ยก็คืออ่าถ้าเทียบกันแล้วนะครับ อย่างเช่น หนึ่ง วินาทีเนี่ยก็จะแทนด้วย หนึ่งพัน millisec นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะครับ ซึ่งใช้ในการหน่วงการทำงานนั่นเอง นะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Digital Write อีกแล้ว Digital Write นะครับ ก็จะเอา LED pin มาแล้วก็สั่งให้เป็น low นะครับ ก็คือให้หยุดจ่ายไฟนะครับ แล้วก็กำหนด delay ออกมาอีก ห้าร้อย millisec เพื่อหน่วงเวลาไว้นะครับ เวลาที่จะทำงานนะครับ มันก็จะทำงานภายใน loop นะครับ ทำวนไปวนมาซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ถ้าเกิดยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะลองอัปโหลดกันดูนะครับ ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยที่ LED เนี่ยมันจะกระพริบได้เนี่ย ถ้าเราอัพโค้ดลงไปแล้วเนี่ยโค้ดตัวเนี้ย มันจะสั่งงานให้ LED เนี่ยมันกระพริบได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูกันนะครับ การที่เราจะอัปโหลดนะครับ เราจะกดตรงปุ่มนี้นะฮะ ปุ่มลูกศร แล้วจะมีคำว่าอัปโหลดขึ้นนะครับ ก็ให้คลิกไปครั้งหนึ่ง แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า ก็จะขึ้นมาแล้ว ขึ้นว่า connecting นะครับ แล้วก็จะขึ้นว่า write นะฮะ ถ้าเกิดขึ้นว่า hard resetting via อาร์ ที เอส pin นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะขึ้นว่า done uploading นะครับ ก็แสดงว่ามันทำการอัปโหลดเสร็จแล้ว แล้วเราลองมาดูตัวงานของเราดีกว่า อ่า เนี่ยนะฮะ เราสั่งให้ pin ที่สี่นะฮะ เราสั่งให้ pin ที่สี่เนี่ย จ่ายไฟมา ครึ่งวินาที แล้วก็สั่งให้ตัดไฟครึ่งวินาทีนะครับ ทำให้มันเกิดไฟกระพริบอย่างนี้ นั่นเอง ก็คือจ่ายตัดจ่ายตัดจ่ายอย่างนี้นะฮะ เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นไฟกระพริบ อ่า ถ้าเราอยากทำให้มันกระพริบเร็วขึ้นเราจะทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าเราอยากทำให้มันกระพริบเร็วขึ้นนะครับ ง่ายมากเลยครับ เราหน่วงเวลาไว้ใช่ไหมครับ ครึ่งวินาที เราลองลดเวลาที่เราหน่วงไว้ดู แล้วหลังจากนั้นก็กดอัปโหลดครับ โอเค เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ กลับมาดูที่ตัวงานกัน อ่า เห็นไหมครับ แอล อี ดี เนี่ยก็จะกระพริบอย่างนี้เลย หนึ่งร้อย millisec แสดงว่ามันเร็วมากเลย กระพริบเร็วมากเลย ถ้าเราอยากให้กระพริบช้าๆ เราทำยังไงครับ พอจะเดาได้แล้วใช่ไหมครับ นั่นก็คือเราไปเปลี่ยน delay นั่นเอง เราก็ลองอัปโหลดใหม่นะฮะ อ่า นี่ไง เราลองเปลี่ยน delay แล้ว เป็น หนึ่งพัน millisec นะครับ หรือว่า หนึ่ง วินาทีนะครับ มันก็จะติด หนึ่ง วิ ดับ หนึ่ง วิ ติด หนึ่ง วิ และก็ดับ หนึ่ง วิ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ สำหรับวิดีโอหน้านะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรที่ยากกว่านี้นิดนึงนะฮะ นั่นก็คือการควบคุมการติดดับของ แอล อี ดี นั่นเองครับ โดยการใช้สวิตช์นะฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ